สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลย อันนี้อาคารสยามสเคปนะคะ มาดูรอบๆกันนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนั้นมาบุญครองค่ะ แต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ประมาณว่าสี่แยกปทุมวันเนี่ยค่ะ เขาเรียกวันสยามเนอะ ใช่ไหมคะ เราไปดูวิวรอบๆกัน มาดูตรงนี้ซะ เย่มีเสียงใครเฮฮากันก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนจะมีดนตรีตรงนู้นเนอะ โอ้ยกิจกรรมเยอะมากเลยอ่ะ ที่นี่ย่านสยามนะคะ มีทุกอย่างเลยสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามวัน มาบุญครอง ดูสิคะว่าน่าเที่ยวแค่ไหน ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ รถก็เยอะมากเลย อันนี้จะเป็นทางรถไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ดูสภาพการจราจรข้างล่างกันก่อน ตรงที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะเดินไปทะลุนู่นเลยสยามพารากอนได้เลยนะคะ ทะลุ 3-4 ห้างไปเลย ตรงนั้นเป็นหอศิลป์ค่ะ จากสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ ที่มีทางเข้าสามารถทะลุไปถึงสยามพารากอนได้เลย แล้วก็นี่ค่ะ หอศิลปวัฒนธรรม ตรงนู้นจะเป็น BTS สถานีสยามสนามกีฬานะคะ ตรงนั้นจะเป็นมาบุญครอง เดี๋ยวเรามาเล็งรถไฟฟ้ากันดีกว่า อันนี้ออกจากสถานีสยามนะคะ มุ่งคูคตค่ะ สถานีสยามนะคะ จะมีชานชาลา2ชั้นเลยนะ 4 สถานี จะเห็นไหมคะ จะมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ชั้นบนเมื่อกี้ไปแล้ว1ขบวน มุ่ง คูคต เดี๋ยวจะมีจากคูคตกลับมาที่ สยามนะคะ จะเป็นรางข้างล่าง ส่วนอันนี้จะเป็นรางที่ไปสนามกีฬาค่ะ Amazing มากเลย จะมีรถไฟฟ้ามาอีกขบวนหนึ่งแล้วนะคะ จะเข้าสยามค่ะ อันนี้คือต้นทางที่เข้ามาก็คือคูคต เข้าสยามแล้วก็มุ่งเคหะนะคะ เสียงรถเลี้ยวเพราะมากเลยอ่ะ อืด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 เลย นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะคะ ตรงนี้เป็นวงกลมเลย สี่แยกปทุมวันค่ะ เหมือนเขาจะเรียก วันสยามหรือสยามวันอะไรนี่แหละ เอาเป็นว่าเราเรียกสี่แยกปทุมวันเนอะ มาดูตรงนี้มั่งค่ะ สปอตโฆษณา เมื่อกี้เห็นสปอตโฆษณาที่เป็น หนังน่ารักน่ารักอะค่ะ มาบุญครองนะคะ โอ้รถอะไรจะเยอะแยะนักหนานะคะเนี่ยดูสิ Amazing จริงๆ เข้าสนามกีฬานะคะขบวนนี้ น่ารักไหมคะ อยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้างมาบุญครองค่ะ ขออนุญาตนะคะ ช่วยจุ่มด้วยนะ น่ารักไหมคะตัวนี้ เคยมาถ่ายตอนน้องเปียกฝนด้วยอะค่ะ น่ารักดี เดี๋ยววันหน้าเราจะมาเข้า มาบุญครองเนาะ จากตรงนี้ค่ะ เราจะเดินไปที่ BTS สนามกีฬาแล้วนะ สะดวกมากจัง เดินจนขาเมื่อยไปหมดเลย ชอบอาหารน่ารักดี ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าไปลงที่สยาม แล้วก็ต่อจากสยามกับเคหะค่ะ มาไกลเลย เข้ามาในสถานีแล้วนะคะ มีรอสัน เนี่ยค่ะ โอ้ดีจัง หิวน้ำอ่ะ เดี๋ยวซื้อได้เลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อสักขวดหนึ่ง